STEM education is interdisciplinary integration with different subjects, which are science, technology, engineering, and mathematics. By using all the different subjects mix each other to become interdisciplinary integration.
Hello. The education at Teeratada Phitsanulok School is made smart learning and thinking and letting do it for themselves. Let's see the activities for our learning.
สวัสดีค่ะ เกมนี้ก็คือเกม OX 3D แล้วก็ 4D นะคะ จะช่วยพัฒนาในเรื่องของการวางแผนแล้วก็การสังเกตค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องการผู้เล่น 2 คนในการเล่นเกมนี้ค่ะ กติกาก็คือเราจะต้องวางลูกปิงปองอันนี้ลงบนถาดได้ตาละ1ลูกเท่านั้นค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าอยากชนะเราจะสามารถทำตามวิธีดังนี้ได้จะชนะนะคะ รูปแบบที่ 1 จะวางเป็นตรงลงมาแบบนี้เลยค่ะ
รูปแบบที่สองนะครับ จะวางเฉียงเป็นแนวนอนด้านไหนก็ได้ครับ OX 3มิตินี้นะครับ ก็จะทำให้ผู้เล่นวางแผนอย่างรอบคอบและสังเกตอย่างถี่ถ้วนครับ